เป็นยังไง หลังจาก part ที่แล้วโชว์ฟอร์มเทพไป ตอนเนี้ยกูเครียดมากเลยทุกคน พอมันได้โชว์ฟอร์มระดับสูงขึ้นมา กลายเป็นว่าตอนนี้ความกดดันมันโยนมาอยู่ที่กูครับผม ว่าจะสามารถรักษามาตรฐานแบบนั้นได้ในทุกๆ part หรือเปล่า และเกมแรกใน part นี้เราจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมอันดับบ๊วยของตาราง และหลังจากจบจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเว้ยผมจะต้องมีเกมนี่ครับผมเพย์ออฟยูโรปาลีกนัดที่ 2 นัดแรกไอ้เหี้ยผมไปชิปโง่ๆทำให้ทีมเสมอ 2-2 ครับ เกมนี้ออกไปเยือนที่ซันซีโร่ไม่ง่ายแน่นอน หลังจากนั้นจะมาเล่นเกมในบ้านกับเอเวอร์ตันครับผม ก่อนที่จะจบกับบอร์นมัธในฟุตบอล FA ครับ แต่เดือนหน้าครับผมสำคัญกว่า มีเจอกับแมนซิตี้จ่าฝูง แล้วก็ลิเวอร์พูลทีมอันดับเลขตัวเดียวครับผมที่อยู่ใกล้ๆเรา แต่ part นี้เอาจริงๆก็ดูเหมือนจะไม่ง่ายนะ เพราะเอเวอร์ตันก็อยู่อันดับที่ 10ครับผมมีคะแนนเท่ากับเราแล้ว เอ้า ลิเวอร์อยู่อันดับที่ 9เหรอ กองกลางเกมนี้ใช้เป็นฮินชิวูดยืนคู่กับมอนคาโยล่าอีกแล้ว อย่าประมาททีมบ๊วยครับผมบอกเลย ส่วนมากซีรีส์ไหนที่กูเล่นบ๊วยติดคอตลอด แต่ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์แรกครับผมที่จะไม่เป็นอย่างนั้น <laughs> เย็ดเค หลังห้าว่ะ กูเหนื่อยแล้ว โอเค ผมดันให้ มา ไม่ได้ มานี่มานี่มานี่ พลิกได้ สวยครับกวตินแล้วกวตินให้ง่ายๆนั่นแหละ แล้วได้ซัดขวาแล้วโอ้โห มาดิ สวย แล้วกวยตินได้ขึ้นด้วยแล้วตีเซฟ ได้แล้วไม่ได้ครับ โอ้โหโอ้แข็งจังวะเฮ้ยทำไมกลางเขาแข็งจังชนไม่เข้าเลย แล้วมาแล้วเอตูปิยอนอีกแล้ว บอดอกมึงเอตูมึงอย่าพลาดง่าย บอดอกพลิกแล้วได้ด้วยตัวกลางตัวกลางตัวกลางเดิน แล้วโอ้โหเซฟสวยครับสติล แล้วหลัง <laughs> โอ้โหไปไงวะไม่เป็นไรขึ้นแล้วขึ้นแล้วนั่นแหละ แล้วกวยตีนช่วงหลังเก่งเก่งทางริมเส้นครับผมแล้วมาสวยเลย สวยเลย สวยเลยแล้วดีดใส่ก้อยเรียบร้อย ไหนลองท่านี้ดิได้มาใหม่ได้มาใหม่ เป็นไงโอ้โหคือตอนนี้กลายเป็นว่าพอเจอเกมรับแน่นๆน่ะ ผมต้องขยับตัวออกไปริมเส้นเว้ยเพื่อที่จะให้เพื่อนแทงเป็นตัวพักอ่ะ ยกนิ่มๆนั่นแหละไปกิมิเนสแล้วกวยสปีดมาแล้ว กูมีแรงแค่นี้เพื่อน กิมิเนสมา แล้วกวยตีนได้ซัดโอ้ กดไม่ลงแล้วสวยแล้วด้วยครับผมไม่มีใครกูงัดเต็มข้อเลยแล้วมันเหินออกไป พลิกแล้ว ไม่มีตัวขยับไม่มีขยับพาไปก่อน ไม่เห็นไปซอรี่มาร์ท เป็นซ้ายครับขอโทษ โอ้แล้วสนามมันเปียกดูดิการเล่นบอลกับพื้นแม่งยากเลยแล้วได้แล้ว ไอ้กอน สวยโอ้โหหลังหักแล้วเอตูความเร็วโอ้โหไอ้เหลี่ยมแข็งจัดแล้วโดนไม่ เกือบ เอสตูกำลังจะแซงอ่ะแม่งกระแทกกระเด็นเลยอ่ะจบครึ่งแรกไปครับผมกับ 1-0 ของพอลกวยติน กลายเป็นจังหวะที่เราทำได้ดีมากเลยจังหวะฉีกตัวไปเล่นริมเส้นอ่ะตามช่องเนี่ยสวยครับแต่ไม่มีตัวมา ไม่มีตัวมาอย่างนี้ไม่มีตัวมาอย่างนี้ เฮ้ยต่อส้นต่อส้นโอเคนะอยู่ เล่นยังไงแล้วได้ซัดของซอรี่มาสวยงาม0-2ครับผมโอ้โหแล้วซัดอีกทีกวยตินเนี่ยจังหวะต่อกลับมาเหมือนจะไม่ค่อยดีครับแต่ยังได้อยู่สุดท้ายซ้ายกระแทกของซอรี่มา โดนนะอุ้ยเตะเขาเราล้ม ของแท้ ได้ไม่กี่ตัวหรอกสวยครับ โอเคสวย ขยับขยับ ขยับไม่ล้ำ ไปแล้ววอลลี่มาร์เข้าซ้ายสายข้างท่านนั่นโอ้โหติดบล็อก เตะมุมช่วงหลังเริ่มได้เข้าข้างในบ่อยไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วอุ้ยได้นะเน็ตแล้วโอ้ย ทำอะไรก็ดีไปหมดวะช่วงเนี้ย และแล้วดูวอลเล่ด้วยซ้ายโอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลย ดูจังหวะวิ่งมาของพาวตินครับผมแล้วซัดมีตัวมาบล็อก นี่ไปหนึ่งที แล้วสปรินต์ทางตรงอดินก้ามึงให้ดิ สวย สวยครับแล้วยกนิ่มยกนิ่มๆมาที่เปาตู้โอ้โหเขาหักไอ้เหี้ย เอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บเอ้า เอ้าโอ้โหโอ้อะไรกูตินกู เอาแล้วครับสภาพเมาครับผมเมาหมัด ไม่รู้ยิงก่อนแล้วสัตว์เลยล้ำไหมล้ำไหมล้ำหน้ากลับมาไม่ทัน เนี่ยจังหวะไม่มีตัวกบถอยกลับมาแล้วครับผมแล้วมันโอ้โหไม่ทัน นิดเดียวเลย มาไม่ได้เอาไม่ได้ผมต้องเคลื่อนบนว่ะ มันไม่จ่ายอ่ะมาที่เพื่อนสวย มีตัววิ่งแล้วไป คนละตัว แล้วโอ้ไม่ต้องรีบดิ รีบไป เดี๋ยวชิดเลยเดี๋ยวชิดเลยผมดูตรงนี้ผมดูตรงนี้ไปเลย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  นั่นแหละมันโดนแล้วมันโดนแล้วมันโดนแล้ว นี่ไง เฮ้ยสวยสวยกวยตินแล้วกวยตินนิ่มๆเลยโอ้โห มึงพลาดให้กูเองนะ แล้วดูท่านี้ท่านี้ท่านี้ โอ้โหเต้นไปทั่ว มาดิโอ้โหประตูที่2ของกวยตินครับผมเป็นจังหวะ pressing โอ้ไล่แล้วเหมือนจับพลาดนี่กูใส่เลยครับผมหลังจากนั้นได้จบด้วยขวา แล้วเวแมนโดนถอดออกครับตอนนี้เริ่มพักตัวจริงๆแล้วส่งไมโครเลนโก้ลงมายืนฝั่งขวา โอ้โห speed ได้อยู่โอ้โห ตัวโดนนะกูบอกเลย แล้วคือ จังหวะแม่งควรได้และสิ่งที่ไม่ผ่านก็มีแค่อย่างเดียวเว้ยคือการยิงไกลแล้วก็ได้ Man of the Match อีกแล้วตอนนี้กูต้องรอดูครับไอ้ Player of the Month Shortlist จะได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้กูเตรียมปก Player of the Month Shortlist ไว้นานมาก บินตรงไปที่ซันซีโร่กัน การยื่นโปรไฟล์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านเพียงแค่สตาร์ท 11 ตัวจริงครับผมอีก 2 อันที่จำเป็นต้องได้คือ Tackle Rate ผมได้ 15% แล้วก็ Shot on Goal ผมได้ 11% ผมว่ากว่าจะจบฤดูกาลผมสามารถทำได้ แต่ก็มีอีกหลายๆคอมเมนต์ครับผมอยากให้ไปทีมอื่นก่อน เอาจริงๆนะแมนยูกูอยากให้เป็นเป้าหมายสุดท้าย หรือไม่ก็ไม่อยากย้ายมาแมนยูด้วยทำให้ตอนนี้ผมมี choice เพิ่มขึ้นมาอีกหลาย choice พอสมควรครับผมหนึ่งในนั้นนะเป็นทีมในพรีเมียร์ลีก1ทีมครับคือทางด้านของนิวคาสเซิลแต่ปัญหาคือนิวคาสเซิลเขาก็ต้องการ slide tackle 35 แล้วก็ของบุนเดสผมจริงๆผมดูดอร์ทมุนด์ไว้ครับแต่เขามี slide tackle เหมือนกันอีก 3 ทีมที่ผมคิดไว้คือในอิตาลีเว้ยทีมแรกครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับผมเขาไม่ต้องการ slide tackle แต่เขาต้องการ stand tackle ที่เราทำได้ 22 จาก 30 แล้วก็ tackle rate ครับ 22% ซึ่งเราได้ 15 ส่วนอีกทีมหนึ่งครับเป็นยูเวนตุสผมเหลือแค่ยิงนอกกรอบครับผม 14 ประตูเราทำไปแล้ว 11 ประตูส่วนทีมสุดท้ายที่ผมดูไว้คือ AC มิลานครับผมผ่านทั้งหมดแล้วในความต้องการของเขาแต่ผมยังไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสเรื่องการย้ายทีมนะมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมไม่ค่อยตัดมาลงครับคือ Activity ครับตอนนี้ผมซื้อไปเกือบหมดแล้วนะเนี่ยมันจะเหลือแค่อันแพงๆครับผมซึ่งเงินเราเหลือแค่ 19,000 บทเรียนมีแล้วนะกับ AC มิลานว่าถ้าติดเล่นน่ะมีโอกาสโดนเขาพลิกกลับมาได้โค้ชขอเหมือนเดิมว่ะแล้วก็ครองบอล 60% สุดท้ายเป็นสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู 65 มา อ๋อโทษที แล้วไปแล้วครับราฟาเอลเลยเอา กวนตีนมาซ้อนให้ ผมผิดเวง แล้วโอเคสวยครับ steal โอเคโทษพี่เด้งทางเล่นยากว่ะ โอ้โหไม่ต้องเร่งดิ แล้วกูต้อง sprint ช่วยเกมรับอีกแล้วโอเคผมดูในให้ผมดูข้างในให้ แล้วติดสัตว์โอเค โอ้โห เอาใหม่เพื่อน มันตื่นเต้นหรือยังไงวะแล้วเขาได้ขึ้นอีกแล้ว เข้าดิรออะไรโอ้โหเอตูถ้าโดนกูจะตบหัวมึง มาแล้วครับ โอเคสวย ผมละเสียใจกับไอ้ฝั่งซ้ายจริงๆมันมากึกมากักตลอดเลยอะแล้วสวยเคลียร์แล้วไม่ได้แล้วโอเค steal เดิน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  ไม่พูด โอเคเดินชิดเดินชิดเดินชิด สวยครับพี่ สวนไม่ได้สวนไม่ได้เลย ระวังเลยเอาระวังเลยเอา เน็ต เอาสวยครับ สวยนั่นแหละ เลือกเล่นเลย ไม่ได้โอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอย่าให้เขาไปงั้นอย่าให้เขาไปอย่างนั้นตัวไหนตัวไหนสวยเพื่อนสวย บี้ให้ได้สวยครับ เอาหลุดกวยตีหลุดเคลื่อนหน่อยเห็นแล้วไปนั่นแหละซอรี่มาดมาด มาดมาดมาดรอเพื่อนก่อนมาด กิมเน็ตไม่ยิงด้วยโอเค ไม่รู้จะขยับยังไงวะตอนเนี้ย สายนั่นแหละสายของกิมิเน่โอเคครึ่งแรกจบที่0-0ครับผมโอ้โหแต่เอซีมิลานเจ้าบ้านแม่งยิงกระจายครับแต่ต้องขอบคุณสติลที่ช่วยทีมได้เยอะเลยดูโอกาสจบดิเรามีแค่ครั้งเดียวจากกิมิเนสส่วนของเขา7ครั้งอ่ะยื้ออย่างน้อยให้ได้โดนจุดโทษแค่นั้นกูก็ภูมิใจแล้ว เกมที่แล้วเหมือนเขาไม่เอาอ่ะ โอ้ถ้าเกมที่แล้ว 2-0 ป่านนี้สบายไปแล้ว แล้วทีโอเฮอร์นันเดสครับทีโอมาอีกแล้วราฟาเอลเลอามีตัวกลางมีตัวกลางแล้วมีตัวโอ้โหมึงไม่เดินเลย โอ้ยยืนดูเขาอ่ะจังหวะมาดีอยู่แล้วแล้วเนี่ยมันมีตัวกลางตัวหนึ่งที่ไม่เดินใส่ครับเนี่ยไปถอยหลังโอ้ เราไปรอสร้างสรรค์เกมดีกว่า อ๋อ เห็นแล้วไปโอ้ยน้ำหนักโคตรว่ะ น้ำหนักห่วยแตกมาก ต้องมาเชื่อมต้องมาเชื่อมว่ะ มานี่มา เดี๋ยวจังหวะขอแล้ว โอ้ย7 นาทีสุดท้าย7 นาทีสุดท้ายเอาหน่อย ลูกเดียวมันกลับมาได้ สวยครับผม มาดิ ไปเอาข้างก่อนโอ้โหโดนลุม2ตลอด เอซี่ เปิดได้ไหม เปิดมาแล้วโอ้โห โอ้แล้วดูยกสวยเลยครับที่โอนันเดสอย่าให้เขาปิดกล่อง แล้วล่างมาสุด ได้แล้วสวย ไปดิเล่นดิเล่นดิเล่นดิให้ มาแล้วไปครับปูติน ฮะ ยังไม่ทดปะวะ โอ้โหแล้วแพ้ลูกหนึ่ง กูบอกแล้วแม่งจะเป็นอะไรที่กูเสียดายมากเลยครับนัดที่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้เราเหลือถ้วยให้ลุ้นเพียงแค่2ถ้วยครับคือพรีเมียร์ลีกกับ FA ครับแล้วก็เกมที่เจอกับบอร์นมัธผมว่าน่าจะเก็บได้นะไม่น่ายากเกินความสามารถของทีมครับผมและเกมนี้คืออีกหนึ่งเกมที่สำคัญเกมนี้ถ้าเราชนะจะมี43คะแนนมีโอกาสที่จะขยับถึงอันดับที่7ของลิเวอร์พูลครับผมไมโครเลงโก้เบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงได้แล้วครับผมโค้ชมึงน่าจะเห็นตั้งนานแล้วแหละพรีเมียร์ลีกผมก็ต้องการขึ้นให้ถึง top five นะแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนไมโครเลงโก้ไม่ผ่านง่ายๆแน่นอน โอเค แค่นั้นแหละ มาง่ายจังวะ อุ้ยแล้วโอ้โห steal กลางเชื่อมเต็มกันไม่ติดเลยครับผม เหนื่อยจัดแล้วเอ้า อะไรอ่ะโอ้โหแฮนด์บอลโอ้โหเยี่ยมนี่มันระยะทำการกูเลย แต่ผมว่าไม่น่าเข้า ซัดเลยแฉลบโอเค ไมโครเลงโก้เติมแล้วเติมช้าไม่เป็นไร มาสวย ไปวางวันยาวแม่นๆเลยสวยครับ สอรี่มัดเล่นไง มาดคิดไม่ออก โอเคไป ไม่ได้คืนไม่ได้คืนไม่ได้คืนเร็วเร็วเร็ว แล้วซัดเองเลยแล้ว เต้นเต้นเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อย เอาไปเต้นเฉยเลยกูโอ้โห อึดอัดมาพักใหญ่แล้วดูครับผมจับแล้วกะไซก้อยครับสุดท้ายมันเข้าข้อพอดีบอลพุ่งแล้วเสียบเลย กูคำข้างในก็ได้วะ มาดิเดี๋ยวพลิกเลยพลิกเข้าขวาเข้าขวาได้อยู่ โอ้โห มาดิมาดิแทงมาแทงมาสวยแล้วยกโค้งโค้งอู้เบาไป ข้ามนี่โดนนะผมบอกเลยครึ่งแรกจบที่1-0ครับผมจากพอกวยตินนาทีที่37แต่ตอนนี้คือรู้สึกว่าทีมมันฟอร์มเริ่ม drop ลงเรื่อยๆไปแล้วไปแล้ว ยูเนส แล้วเคลื่อนให้ไปนั่นแหละสปินยูเนสพุ่งเข้าในพุ่งเข้าในพุ่งเข้าใน เฮ้ยขอโทษได้อยู่ แล้วสวยเลย ไม่ได้เลยวะ โอ้เอาแล้วเขาเริ่มคลองบอลดีแม็กแนวสวย สวยครับแล้วไป โอ้โหโดนสกรีนอีกแล้วกวยตินกู โอเคได้อยู่มัดง่ายๆ โอเคแล้วยืนเป็นหน้าคู่ก่อนยืนหน้าคู่ก่อนให้ก่อนให้ก่อน สวยปะ อย่าให้เข้าใจ นั่นแหละให้มันขึ้นหลังไป ได้แล้วได้แล้วทอริมาร์สวย สวยได้ปะ ไม่ได้ แล้วจะรีบไปไหนอะวัยรุ่นตั้งรับใหม่ ระวังสวยอย่าพลิกระวังตัวไหน ระวังข้างในเลยระวังข้างในเลยจันยังมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วโอเคโอ้โห เนี่ยไง โอ้ กูว่าแล้วโดนขึงแล้วมัน ได้บอลปุ๊บมันเคลียร์ไปข้างหน้าแล้วไม่มีใครสุดท้ายโดนสวนมาอีกทีเรียบร้อยแล้วไมโครลิงโก้โดนถอดออกครับส่งเอตูบิยานลงมา หลบหนึ่งหลบสองสวย เฮ้ย สวย ยังไง ได้แล้วเอตูเหมือนเดิมแล้วพื้นที่มึงเปิดด้วยกูไปเองก็ได้ไอสัตว์โอ้โหเอาแล้วครับหัวปักแล้วกวยตินโอ้โหแดนจูมาแดนจูมาแดนจูมาเรียบร้อย โค้ชเปลี่ยนเอตูบิยอนออกได้ไหม โอ้โห มันเติมไปโง่ๆโดนเจาะทางซ้ายอีกแล้วครับผม เป็นไง สวยครับ สวยเลยข้างบน ไปกิมิเนสลูก ก็เล่นได้นี่เคาะง่ายๆอ่ะก็เล่นกันได้อยู่นะโอกาสน่าจะน้อยละ อุ้ย steal แล้วใครเขาสกรีนกูเนี่ย เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วโอ้โหแล้วโอ้โหเสียแฮนด์บอลอีกเฮ้ยเอเวอร์ตันเล่นดีจังวะครึ่งหลังอ่ะแล้วบอลยาว ไม่ได้ครับแล้วจบเกมโอ้โห1-2 เปอร์เซ็นต์ครองบอลเท่ากัน 50-50 นะเว้ยคือเป็นทีมที่ระดับไล่เลี่ยกันอ่ะมันก็ประมาณนี้แหละแต่โอกาสจบกลายเป็นว่าเขาเยอะกว่าแล้วเขาทำได้ถึง2ลูกความพึงพอใจผมยังได้แล้วก็ทีมแพ้จะได้ man of the match นี่แหละคือสิ่งที่กูหงุดหงิดเว้ย เข้าใจไหมคือตอนนี้ฟอร์มกูดีมากๆเหลือแค่เกมรับของทีมที่มันต้องขยับสูงกว่านี้แต่มันทำไม่ได้ครับเกมรับแล้วคือไม่ใช่ว่าเกมรับฝั่งขวาหรือเซนเตอร์คู่นะฝั่งซ้ายตอนเป็นไมโครเลนโก้ฝั่งซ้ายยังเจาะยากอยู่เลยเอสตูปิยานลงมาปุ๊บจังหวะแรกหายเลยครับผมส่วนโปรไฟล์ที่ยื่นให้ยูเว่ครับ14 ครั้งกับการยิงในกรอบผมทำไปได้13 ครั้งแล้วเกมนี้ความฟิตเราน้อยที่สุดใน squad เลยว่ะเกมกับเอเวอร์ตันผมวิ่งเยอะมากแล้วก็ยังมีพวกเวสแมนกิมิเนสแล้วก็มอนคาเยล่าครับผมที่ความฟิตถือว่าไม่เต็มหลอดพรีเมียร์ลีกก็อยากไปอยู่โซนบนไอบอลถ้วยก็อยากได้สักหนึ่งถ้วยครับซึ่งตอนนี้มันเหลือแค่นี้ครับผม FA ครับแค่1ถ้วยนัดนี้โค้ชยังต้องการสกอร์จากเรานะครับ ข้างบนข้างบนเลย แต่ดูพื้นที่มีให้เล่นเยอะอยู่นะ แล้วดู speed เราเหนือกว่าด้วย มาดิมาดิ โอ้โหช้า โอ้โหถ้าให้มาตั้งแต่จังหวะแรกแล้วหลุดแล้วครับผมดูกว่าจะจ่ายได้แล้วล้ำหน้า ด้วย โอ้ยเข่านิดเดียว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเอ้ยข้างใน โอ้โหต้องไปเองแล้วโกยติน ช้า นั่นแหละแล้วนี่ไงแล้วซอรี่มาโอ้โห นิดเดียวเลยอะแล้วเป็นขวาข้างไม่ถนัด ไม่ได้เล่นง่ายๆเลยช่วงนี้ มีตัวประกบกูหนึ่งคนตลอดอะ ไง สวยครับแล้วสุดเส้นสุดเส้นแล้วยกย้อยยกย้อยไม่เข้าฮอตโอ้ย เอาไง มา นั่นแหละตามช่องไม่ได้ให้แล้วซัดไม่ได้ ตรงนี้ได้ปะตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้ครับผมโอเคนั้นรอ สวย มาเอง มาแล้วซัดซ้ายไม่ตรงกรอบ <laughs> เป่าปากอะเนี่ยโอ้โหแล้วมันปลายเท้า ดูการแกะ pressing โคตรดีแล้วหลุดเลยครับผมโอ้โหตัวไหนดูโซลันกี้ก่อนนั่นแหละไอ้กอดูโซลันกี้แล้วโอเคสวยมาก พลิกเห็นแล้วไปบอลยาว แม่นแม่นเลยเอตู เล่นไงตัวกลางไงตัวกลางไม่ครับ เอตูจะคอสเหรอ ไม่ถึง มาดิไม่ได้อีก ไล่เลย โอ้โหนิ่งว่ะเนโต้แล้วครึ่งแรกจบที่ 0-0 เลยครับผมยังทำอะไรกันไม่ได้ไม่ง่ายอย่างที่คิดว่ะ ตินพาเองอุ้ยอย่างนี้ได้อยู่นะ โอ้โหดูมึงดูมันมามึงดูมันมาไอ้เหี้ยฝูงมดมึงไล่กินเหยื่อหรือไงแรงกูหมดแล้ว กลับก่อน <laughs> เอ้ยสปินจนหมดแรง โอ้ยนิดเดียว ตั้งแต่โดนจับทางได้ครับเรื่องง่ายก็ไม่มีอยู่จริง โอ้ เอ้ยโอ้ยไอตู้ไม่ทัน ไอตู้มึงใส่หนักๆหน่อยดิแล้วดูครับผมหลุดมาง่ายๆเลยเอตูปิยอน มาแล้วอีกแล้วครับ เอตูพวดอีกแล้วครับผม แล้วอย่าบอกมึงจะตก FA ครับอีกไม่เอานะเหลือไว้สักถ้วยแล้วได้ซัดเต็มโค สติล ตัวดินได้นั่นแหละแล้วที่ตัวสวย กิเมสไปกิเมสไปกิเมสซัดซ้าย มาสักที กว่าจะได้ครับผมแล้วจ่ายของกวยตินอีกแล้วแล้วพิงเหมือนจะพลาดแล้วด้วยแต่ดูซ้ายได้ซัดด้วยสายข้างถนัดเรียบร้อย ยกมายกมา ไปครับกวยตินตัวโดนนะ ให้แล้วสปรินต์สปรินต์สปรินต์ให้ไวกว่านี้แล้ว ยกมาดิ โอ้โห นั่นแหละ first touch โอ้โห ไอ้เหี้ยใครก็ได้ไปหาตัวที่มัน first touch ฉลาดฉลาดกว่านี้เลยดิและจบที่0-1 ไปเลยครับผมประตูชัยจากกิมิเนสและเป็น assist ของกวยตินเปอร์เซ็นต์กองบอลเกมนี้สู้เขาไม่ได้นะแต่โอกาสจบเท่ากันแล้วเราได้มา1ประตูเราไม่ผ่านเพียงแค่อันเดียวครับผมคือการยิงประตูแล้วก็เห็นแวบๆว่าได้ skill point มา3อยากได้การเลี้ยงบอลว่ะผมรู้สึกผมเลี้ยงบอลไม่ค่อยคล่องเท้าเลยแต่ dribbling เราก็83แล้วนะเว้ย ball control 77หรือว่าจะเพิ่ม ball control ไป1เป็น81ได้อยู่ตอนนี้การจ่ายบอลของเรา vision 81ออกบอลยาว79ออกบอลสั้น80แล้วก็ curve 68ใส่ curve ไหมให้มันโค้งๆหน่อยใช้2 skill point จะเป็น72เรตติ้งเพิ่มขึ้นมาเป็น77แล้วนะครับผมแล้วก็มีจดหมายอะไรเอ่ยไม่เกี่ยวกับกูเกมหน้าอะ คืออะไรอะ เกี่ยวอะไรกับแมนซิตี้วะอ๋อเลื่อนเหรอเลื่อนเกมแมนซิตี้เดี๋ยวเราจะมี FA ครับกับสเปอร์น่าจะเลื่อนแมนซิตี้ไปเป็นเดือนโอ้ อาร์เซนอล เชลซี แมนซิตี้ ส่วนสำหรับคลิปนี้ครับผม ถ้าชอบนะ ฝากกดไลค์ให้กันหน่อย แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยครับ ชอบมากๆ subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูพอลกวยติน ผลงานของเราอ่ะสำหรับผมคือมันดีนะ แต่เกมใหญ่ๆ เกมที่โดนประกบแน่นๆ พื้นที่เล่นน้อยๆ ผมก็ยังไม่สามารถเป็นตัวพลิกเกมให้กับทีมได้ ส่วนเรื่องการย้ายทีมยังมีเวลาให้คิดอีกนานครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ